ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองที่เราขึ้นมาที่บนภูเขานะครับ บริเวณข้างๆสถานธรรมนะครับ ก็วันนี้เราก็เลือกจุดที่จะมาปักกางเต็นท์จุดเดิมที่เราขึ้นมาเมื่อคืนนะครับ ก็คือเราจะเดินตรงขึ้นมาข้างศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ ทางก็ค่อนข้างชันนะครับ แล้วก็จะมีหินขรุขระนะครับ เวลาเดินต้องระวังนะครับ ต้องมีไฟฉายขึ้นมานะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศที่เราเดินขึ้นมานะครับ ครับเวลาตอนนี้ก็ประมาณเกือบสี่ทุ่มนะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้มากับสองคนเหมือนเดิมครับ
กับพี่ชายนะครับ พี่สิงห์ฐานะ
พี่สิงหนาถนะครับ พี่สิงหนาถ
สิงห์
ก็สำหรับท่านที่จะมาด้านบนเพื่อที่จะมาปฏิบัติธรรมนะครับ มันจะมีให้ให้เลือกสองช้อยนะครับ ก็คือ อาจจะไปตรงที่หน้าผาตรงถ้ำแปดห้านะครับ หรือว่าจะเลี้ยวมาทางวัดดอยสวรรค์นะครับ ก็สำหรับคืนนี้เราได้เลือกมาทางวัดดอยสวรรค์นะครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณศาลาริมไม้เก่านะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะไปที่ถ้ำแปดห้านะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปทางวัดดอยสวรรค์นะครับ ครับ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขึ้นเนินขึ้นมาแล้วก็พอขึ้นมาเนินเสร็จนะครับ ก็จะเป็นทางที่เป็นทางลาดนะครับ เดินไป อันนี้เราใช้เวลาเดินประมาณสักสิบห้านาทีก็จะถึงนะครับ ก็ไม่ไกลมากนะครับ ก็ประมาณเดินขึ้นมาสักประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับ ก็จะถึงที่พักนะครับ ให้ดูบรรยากาศด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นไม้ต้นไม้ใหญ่กับต้นไผ่นะครับ ต้นไม้เล็กๆสลับกันไปนะครับ ทางเดินก็จะเล็กๆนะครับ ก็ทางเดินค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ แต่ว่าสมัยที่มีพระสงฆ์ขึ้นมาใหม่ๆนะครับ ก็จะทางก็จะเป็นทางรกกว่านี้นะครับ แต่ว่าหลังๆมามีพระภิกษุมาจำพรรษาเยอะๆที่วัดนะครับ ก็ทางก็จะค่อนข้างที่จะเดินได้คล่องแล้วนะครับตอนนี้ครับ ก็เวลาเดินทุกท่านก็ต้องระวังทั้งข้างล่างด้วยนะครับ แล้วก็ด้านบนกิ่งไม้ด้วยนะครับ ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันมีต้นไม้ บางครั้งมีต้นไม้ที่ล้มขวางทางก็มีนะครับ ตอนนี้ก็เราใกล้ก็จะถึงจุดที่เราจะกางเต็นท์แล้วนะครับ ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับโซนที่เป็นที่พักด้านบนเขาด้านบนนะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ชายนะครับ ที่จะขึ้นมาด้านบนมากกว่านะครับ เพราะว่าก็จะมีภิกษุที่ขึ้นมา พระภิกษุที่ขึ้นมาปักกลดด้านบนด้วยนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางใกล้จะถึงจุดที่เราจะกางเต็นท์ เมื่อวานแล้วนะครับ เมื่อวานเราขึ้นมารอบหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ติดใจนะครับ พี่ชายติดใจก็เลย พาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยนะครับ ครับ ครับตอนนี้ก็มาถึง ตรงเลี้ยวขวานะครับ ที่เรากางเต็นท์เมื่อคืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมาดูที่ผมกางเต็นท์เมื่อคืนนะครับ นี่นะครับ ด้านขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นหินนะครับ ผมก็จะใช้กางเต็นท์จุดเดิมเมื่อคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เตรียมขึ้นมาเนาะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ไปดูจุดที่พี่ชาย ที่จะใช้กางเต็นท์นะครับ ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาสักประมาณเกือบเกือบร้อยเมตรนะครับ พี่ชายเลือกจุดเดิมนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่
วิธีกางเต็นท์กันนะครับ
ใช้กางเต็นท์นะ สังเกตว่าด้านขวานะครับ เป็นหน้าผานะครับ
ตรงนี้เลือกนะครับสถานที่
ลึกประมาณห้าสิบ น่าจะเกือบ ห้าสิบเมตรนะครับ
ตรงนี้เป็นหน้าผาเลยนะครับ
ลงไปนี่ ก็น่าจะเจ็บเยอะอยู่นะครับ บรรยากาศคืนนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ อากาศก็เย็นๆสบายนะครับ น่าจะประมาณตอนนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าองศานะครับ เย็นแต่ว่ามีลมแรงมากนะครับ ก็จะเริ่มด้วยวิธีการปูเสื่อก่อนนะครับ ก่อนที่จะกางเต็นท์นะครับ ก็ เนี่ยครับ ก็จะเป็นเต็นท์ที่เตรียมขึ้นมา เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ
สาธิตวิธีกางเต็นท์นะครับ ตอนนี้สังเกตว่าตอนนี้นะครับ ภาวนาไม่ดีนะครับ ตกลงไปแน่นอน ความสูงถ้าตกลงไปน่าจะ เกือบห้าสิบเมตรนะครับ เราจะมาดูวิธีกางเต็นท์นะครับ เต็นท์ตัวนี้จะเป็นเต็นท์แบบกางอัตโนมัตินะครับ เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ เมื่อวานครับ วันนี้เจ็บจิตใจก็เลยขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง มาดูว่าเขาจะกางเป็นหรือเปล่า โอ้เรียบร้อยเลยครับ
ใช้เวลาประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ กางเรียบร้อยนะครับ
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศสดๆ วันนี้ก็นั่งภาวนาได้นะครับ จะมีการผูกเชือก เพื่อยึดกับต้นไม้ไม่ให้ ลมค่อนข้างแรงนะครับ ตอนนี้อยู่บนภูเขา เราจะมีเชือกสำหรับยึดกับเต็นท์กับต้นไม้ไว้ไม่ให้ เผื่อคนไม่อยู่นะครับ เต็นท์ก็จะได้ไม่ปลิวไปกับลม เดี๋ยวเราก็จะกลับไปกางเต็นท์ของผมบ้างนะครับ ผมก็เลือกบริเวณเดิมที่นอนเมื่อคืนนะครับ นอนตรงนี้จะเป็นโขดหินเล็กๆนะครับ ก็นอนได้ประมาณคนหนึ่งพอดีนะครับ ตรงนี้ผมก็จะกางตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ก่อนอื่นเราจะมีอุปกรณ์เสริมนะครับ เป็น ไฟฉายนะครับ เป็นหัวไฟฉายสำหรับกระจายแสงนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เราประกบเข้ากับ หลอดไฟตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับโคมไฟนะครับ เล็กๆ ก็โคมไฟก็เพิ่มแสงได้นะครับ ตรงนี้ ก็จะ เอาแขวนไว้เพื่อให้เป็นกระจายไฟนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราจะปูเสื่อก่อนนะครับ ปูเสื่อรองพื้นก่อนนิดนึง หลังจากปูเสื่อเสร็จนะครับ เราก็จะกางเต็นท์กันนะครับ เต็นท์ก็จะเป็นแบบ กางแบบอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาดูวิธีกางเต็นท์นะครับ เราก็จะจับบริเวณส่วนบนขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ดึงด้านข้างออกนะครับ ดึงด้านข้างออกสี่ด้านนะครับ ดึงออกเลยนะครับ เราก็จะดึงส่วนหัวขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเขย่านิดหนึ่งก็จะกางออกแล้วนะครับ นี่ก็ กางเต็นท์ก็จะเสร็จประมาณนี้นะครับ ครับเรากางเต็นท์เสร็จเราก็จะ ผูกเชือก ยึด ยึดกับต้นไม้ไว้นะครับ จะมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ชอบเอามานะครับ ก็คือจะเป็น ถุงนอนนะครับถุงนอน ถุงนอนอันนี้ผม ใช้นานแล้วนะครับ น่าจะเกือบ สิบปีแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ จะประมาณนี้นะครับ สามารถที่จะกางออกเป็นผ้าห่มก็ได้ หรือว่าปูรองนอนก็ได้นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ที่นอน
ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคืนนี้กางเต็นท์เสร็จแล้ว อันนี้ฟังเสียงลมสดๆนะครับ อันนี้เป็นเสียงลมที่อยู่ด้านบนภูเขานะครับ ครับ ก็กลับไปดูพี่ชายอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็น นั่งภาวนาตามอัธยาศัยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็สวัสดีทุกท่านครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ